เออไอเต้ลงไหม <laughs> ได้ไหมครับกล้องได้ใช่ไหมครับ
5 4 3 2อ่ะปิ๊งจ๋ากับการเปิดตัว โปรเจกต์ line up ของเราวันในวันนี้
ครับผม
นะครับ
ก็จริงๆวันนี้ปิ๊งเปิดตัว 2 เรื่องนะครับผมมีคลื่นความถี่ต่ำแล้วก็ Partner in Crime ครับผมก็จริงๆอยากนำเสนอแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามทั้ง2เรื่องเลยเพราะว่ามันเป็นสอง mood สองอารมณ์ที่แบบปิ๊งไม่เคยเล่นมาก่อนเหมือนกันเลยครับคลื่นความถี่ต่ำมันจะเป็นแนว relax chill ๆเนาะมันจะสบายๆเป็น romantic comedy แล้วก็มีความเป็นแฟนตาซีครับเพราะว่าในเรื่องปิ๊งเล่นเป็นผีอะไรเงี้ยมันก็จะมีความตลกแล้วก็มีความแฟนตาซีหน่อยๆอะไรเงี้ยครับส่วนตัว Partner in Crime เนี่ยมันจะค่อนข้างสะท้อนสังคม แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับอำนาจการเงินหรืออะไรเงี้ยมาเกี่ยวข้องมากมาย ซึ่งมันก็จะค่อนข้างเครียดนิดหน่อย แต่ก็ยังอยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูกันแล้วกันครับผมครับ
เรื่องไหนสำหรับเราทำการบ้านเยอะที่สุดอะคะ
จริงๆผมว่าน่าจะเป็น Partner ครับผมเพราะว่า Partner ปิงต้องเรียนกฎหมายจริงๆ แล้วก็ต้องรู้ข้อกฎหมายแบบเบื้องต้นนะครับแล้วก็รู้ข้อกฎหมายที่เราจะใช้ในซีรีส์ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ได้รู้แค่เผินๆแบบรู้แค่แบบว่ามาตรานี้ใช้อย่างนี้แต่มันคือมันต้องรู้ลึกเพราะว่าเราต้องเป็นคนว่าความอะครับพี่อะไรเงี้ยครับก็เลยทำการบ้านค่อนข้างหนักแล้วก็ character มันค่อนข้างไกลตัวด้วยครับมันเป็นคน ซีเรียสมากๆจริงจังมากๆแล้วก็มีความแบบดุน่ากลัวด้วยอะไรเงี้ยครับใช่
ต้องไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมไหมคะ
ก็จริงๆก็มีเวิร์กช็อปครับจริงๆ Partner เนี่ยเวิร์กช็อปมาปีหนึ่งแล้วครับเพราะว่าจริงๆมันถ้าใครจำมาได้มันมีแถลงเมื่อประมาณปีที่แล้วมาแล้วรอบหนึ่งเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็เวิร์กช็อปมาเรื่อยๆเลยจน นั่นแหละครับทุกวันนี้ก็ยังเวิร์กช็อปอยู่เพราะว่ามันยากมากจริงๆแล้วก็ พี่เต้เล่นด้วยพี่เต้ค่อนข้าง strict มากๆแล้วก็อยากให้มันออกมาได้ดีที่สุดนะครับก็เลยเวิร์กช็อปกันนานมาก
อย่างคู่ของเรามีคู่ด้วยมี
ๆมีครับพี่กีตาร์ใช่ครับ พี่กีตาร์ก็จริงๆ เรื่องคลื่นใช่ไหมเอาเรื่องคลื่นก่อนเนาะเรื่องคลื่นเนี่ยพี่กีตาร์ก็เล่นเป็น มัณฑนากรหนุ่มไฟแรงอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็เป็นคนนิ่งๆในเรื่องส่วนเรื่อง Partner เขาก็นิ่งๆแต่ตัวจริงเขาไม่นิ่ง <laughs> คือเขาก็เล่นแบบเหมือนกับแบบตรงข้ามตัวเองไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็แต่พี่กีตาร์เป็นคนที่แบบ คือเขาตะมุตะมิมากอ่ะคือเขาเป็นคนที่ นิ่งก็น่ารักแบบขยับเยอะก็น่ารักอะไรเงี้ยคือเขามีความเป็นแบบ นุบนิบอะนุบนิบสูงอะไรเงี้ยในตัวอะไรเงี้ยครับแล้วก็ เรื่อง Partner เขาเก่งมากๆเพราะว่าอย่างที่เราเห็น pilot ไปนะครับมีซีนบู๊ซีนแบบต่อยตีซึ่งเขาฝึกวันเดียวก่อนถ่ายวันเดียวเลยจริงๆแค่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วแบบผมว้าวมากๆตอนที่เห็นวันถ่ายเลยแบบโหเก่งมากๆแบบปีนคอนเทนเนอร์เตะอะพี่แบบ เก่งสุดยอดภูมิใจมากครับ
แล้วเรื่องที่เป็นผีอะมันท้าทาย
เรื่องที่เป็นผีอะฮะท้าทายมากครับเพราะว่าผมไม่เคยเป็นผีมาก่อนฮะต้องไปทำความเข้าใจบทเรื่องผีเยอะมากจริงๆ <laughs> คือในเรื่องมันเป็นเหมือนผี คือร่างมันยังไม่ตายครับพี่คือร่างมันยังทำงานอยู่มันเป็นอาการโคม่าเหมือนกับจิตหลุดเฉยๆอะไรเงี้ยครับก็เลย ทำให้เราได้รู้ว่าเหมือนกับวิญญาณที่แบบแค่จิตหลุดอ่ะมันทำอะไรได้เหมือนคนเลยอ่ะมันเข้าเซเว่นไปหยิบของกินอะไรมากินได้เลยอะไรเงี้ยแบบ ว้าวมากๆแบบ แบบมันเบียวเหมือนกันอ่ะแต่มันก็แบบตลกดีใช่
มันต้องมี CG อะไรหรืออะไรเข้ามาด้วยไหมครับ
ค่อนข้างเยอะเลยครับกับเรื่องนี้เพราะว่าเราเป็นวิญญาณแล้วก็ จะมีหลายซีนที่ อยู่ดีเราแบบวุบแล้วไปโผล่อีกที่นึงหรืออยู่ดีเอ้ยเราแตะไอ้นี่ไม่โดนจับไอ้นี่ไม่ได้หรืออะไรเงี้ยครับหรือแบบ อุ้ยยัง spoil มากไม่ได้อะแต่ว่าเอาเป็นว่ามี CG มาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะมากๆกับเรื่องคลื่นความถี่ต่ำครับ
ได้หรือยังจะได้ให้แฟนคลับได้เห็น
คลื่นความถี่ต่ำ on วันที่8กรกฎาคมนี้ครับผมทางอมรินทร์34แล้วก็ iQIYI ครับเป็นเวอร์ชัน uncut
เราคาดหวัง
เหมือนมีแฟนคลับ ปิ๊งมาค่อนข้างจะแบบมากอยากจะฝากบอกอะไรเขาไหมครับ
ขอบคุณมากจริงๆขอบคุณมากที่มาหากันครับจริงๆปิ๊งไม่ได้คิดเลยว่าแบบจะมีคนมาหาเลยเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันพุธแล้วก็เป็นช่วงเวลาแบบบ่ายสองอะไรเงี้ยเนาะแบบว่าส่วนใหญ่อาจจะพี่ๆอาจจะทำงานกันหรือน้องๆก็อาจจะเรียนกันแต่ว่าวันนี้ก็แบบมีคนมาหาเยอะก็ดีใจมากๆขอบคุณมากๆจริงๆครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะออกไปหาพี่ๆเขาเหมือนกันขอบคุณมากจริงๆครับ
รู้สึกยังไงแฟนคลับก็ยังเหนียวแน่นติดตามเราตลอดเลยค่ะ
ดีใจมากๆครับคือ ปิงก็มันมีเป็นเขาเรียกอะไรอะช่องว่างเนาะระหว่างแบบว่าตอนที่มันไม่มีผลงานอะไรเงี้ยเราก็คิดว่า มันน่าจะแบบ ก็ทำใจอะครับว่าแบบว่าก็คงจะมีแฟนคลับบางส่วนที่หายไปบ้างมันก็เป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าก็ยังเหนียวแน่นอยู่แล้วก็ยังมีแฟนคลับกลุ่มหนึ่งที่ตามเราไปทุกงานถึงจะไม่ได้กลุ่มใหญ่มากแต่ก็จะมีแฟนคลับกลุ่มหนึ่งที่เหนียวแน่นมากๆแล้วก็ตามเราไปทุกงานปิงรู้สึกแบบขอบคุณมากจริงๆขอบคุณมากจริงๆแล้วก็ ไม่รู้จะให้คำไหนนอกจากขอบคุณแล้วก็ดีใจมากที่มีพวกพี่ๆอยู่ด้วยครับ ขอบคุณมาก
เรียกว่าแฟนคลับก็คอย support เราตลอดเวลาเลย
ใช่ครับใช่ดีใจมาก
อ่ะ
โอเคเนาะ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณนะครับ
แต่ก่อนจากที่ไปไหนนะ
ครับ
อ่าลูกก่อนนะ ค่ะแม่ตรงนั้นหน่อยลูก
ได้ค่ะแม
บ๊ายบายให้กล้องเอ๋หน่อย
่
บ๊ายบาย
ยกมือไหว้แม่ด้วย
ไม่อยาก ปิ๊งปิ๊งกล้องพี่หน่อยนะ กล้องพี่หน่อย ครับ ดารันมาเลยค่ะ ดารันค่ะ
หนึ่งสองสามขออีกรูปนะหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ครับ ครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณนะครับ